คำเตือน รูปภาพและคลิปวิดีโอที่ใช้ประกอบในวิดีโอนี้ มีภาพของงู และงู และงูจำนวนมาก รวมถึงภาพสยองเช่นสัตว์ถูกกินเป็นต้น ผู้ที่มีอาการแพ้งูโปรดหลีกเลี่ยงหรือปิดภาพ และฟังแค่เสียงนะคะ ด้วยความปรารถนาดีค่ะ
สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงสัตว์ชนิดหนึ่งที่เรียกว่างูเห่า สัตว์ชนิดนี้มีบทบาททางค่านิยม สัญลักษณ์ในวัฒนธรรมและศาสนาของหลายชนเผ่า เราคงเคยสังเกตเห็นในงานศิลปะ รูปภาพ หรือองค์ประกอบของสัญลักษณ์ต่างๆ โดยมักจะแสดงถึงความน่าหวาดกลัว ดุร้าย ความอันตราย และอีกนัยหนึ่งยังสื่อถึง เนรคุณ เจ้าเล่ห์ ไว้ใจไม่ได้ และวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับงูเห่าให้มากขึ้น งูเห่าคืออะไร งูเห่าเป็นงูพิษที่พบในแอฟริกาและเอเชีย มันเป็นสมาชิกของวง
Elapidae.
ซึ่งรวมถึงงู coral snake แมมบ้า และงูสามเหลี่ยม งูเห่ามีลักษณะเด่นคือมีแผงคอซึ่งแผ่ออกเมื่อถูกคุกคาม แผงคอนี้เกิดจากการขยายตัวของซี่โครงในบริเวณคอ งูเห่ามักมีความยาวระหว่าง 2-6 ฟุต แต่บางชนิดสามารถโตได้มากกว่า 10 ฟุต งูเห่ามีกี่สายพันธุ์ งูเห่ามีมากกว่า 30 สายพันธุ์ รวมทั้งงูจงอางซึ่งเป็นงูพิษที่ยาวที่สุดในโลก งูจงอางสามารถเติบโตได้ยาวถึง 18 ฟุต และพบในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ งูเห่าสายพันธุ์อื่น ๆ ที่พบได้ทั่วไปได้แก่งูเห่าอินเดีย งูเห่าอียิปต์ และงูเห่าไทย งูเห่าอาศัยอยู่ที่ไหน งูเห่าพบได้ในแอฟริกาและเอเชีย พบได้ในถิ่นอาศัยที่หลากหลายทั้งป่า ทุ่งหญ้า ทะเลทราย และมักพบใกล้แหล่งน้ำเนื่องจากพวกมันต้องดื่มน้ำเป็นประจำ งูเห่ากินอะไร งูเห่ากินสัตว์หลากหลายชนิด ขนาดและประเภทของเหยื่อที่งูเห่ากินจะแตกต่างกันไปตามขนาดของงู งูเห่าตัวเล็กจะกินเหยื่อขนาดเล็ก ส่วนงูเห่าตัวใหญ่จะกินเหยื่อขนาดใหญ่ งูเห่าเป็นสัตว์นักล่าที่ซุ่มโจมตีและโดยปกติแล้วพวกมันจะโจมตีเหยื่อจากด้านหลัง จากนั้นพวกมันจะใช้พิษของมันสยบเหยื่อ ก่อนจะกลืนลงไปทั้งตัว นี่คือรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่งูเห่ากิน สัตว์ฟันแทะ หนูและสัตว์ฟันแทะขนาดเล็กอื่นๆ เป็นเหยื่อทั่วไปของงูเห่า สัตว์ปีก งูเห่าจะกินนกหลากหลายชนิดรวมทั้งนกพิราบนกเขาและไก่ งูชนิดอื่นๆ งูเห่าเป็นสัตว์นักล่าอันดับต้นๆของโลกงูและพวกมันจะกินงูอื่นๆหลากหลายชนิดรวมถึงงูพิษด้วย ไข่ งูเห่ายังกินไข่ของนกและสัตว์เลื้อยคลานอื่นๆ แมลงหลายชนิดก็เป็นอาหารของพวกมัน รวมทั้งจิ้งหรีดตั๊กแตนและด้วง อาหารของมันอาจแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ของงูและภูมิภาคที่มันอาศัยอยู่ ตัวอย่างเช่น งูจงอางเป็นงูเห่าสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดและโดยทั่วไปแล้วมันจะกินงูชนิดอื่นๆ ในขณะที่งูเห่าอินเดียเป็นงูเห่าสายพันธุ์ที่เล็กกว่าและโดยทั่วไปแล้วมันจะกินสัตว์ฟันแทะและนก งูเห่าแพร่พันธุ์ได้อย่างไร โดยทั่วไปงูเห่ามีการวางไข่ จำนวนไข่ที่วางจะแตกต่างกันไปตามสายพันธุ์ แต่ปกติแล้วจะอยู่ระหว่าง 12-40 ฟอง ไข่จะฟักหลังจากนั้นประมาณ 60 วัน บางสายพันธุ์อาจมีระยะเวลาตั้งแต่ 45-80 วัน อย่างไรก็ตามงูเห่าไม่ใช่ทุกตัวที่วางไข่ งูเห่าบางชนิด เช่นงูจงอางสามารถสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศได้ ซึ่งหมายความว่าตัวเมียสามารถวางไข่ได้โดยไม่มีตัวผู้ สามารถสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ ข้อมูลที่ว่างูเห่าบางชนิด เช่นงูจงอางสามารถสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศนั้น กระบวนการนี้เรียกว่า
Parthenogenesis.
คือการที่ไข่พัฒนาเป็นตัวอ่อนโดยไม่ได้รับการปฏิสนธิโดยสเปิร์ม ในการศึกษาที่ตีพิมพ์ในปี 2021 นักวิจัยจาก
Vrije Universiteit Amsterdam.
พบว่างูจงอางตัวเมียวางไข่โดยที่ไม่เคยผสมพันธุ์กับตัวผู้มาก่อน ไข่ฟักออกมาได้สำเร็จ และลูกที่ออกมานั้นมีลักษณะทางพันธุกรรมเหมือนกับแม่ของมัน พวกเขาเชื่อว่านี่อาจเป็นหนทางให้งูสามารถอยู่รอดได้ในช่วงเวลาที่มีความหนาแน่นของประชากรต่ำ นอกจากนี้ยังเป็นเครื่องเตือนใจว่างูเป็นสัตว์ที่ซับซ้อนและปรับตัวได้มากกว่าที่เราคิด งูเห่ามีชีวิตอยู่ได้นานแค่ไหน งูเห่าที่ได้รับการดูแลอย่างดี มีคอกขนาดใหญ่และอาหารที่ตรงกับความต้องการทางโภชนาการของพวกมัน มักจะมีอายุยืนยาวกว่า บางสายพันธุ์สามารถอยู่ได้นานถึง 20 ปี ส่วนที่อาศัยอยู่ในป่ามักจะมีชีวิตอยู่ได้ประมาณ 10 ปี จะหลีกเลี่ยงการถูกงูเห่ากัดได้อย่างไร มีบางสิ่งที่คุณสามารถทำได้ เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกงูเห่ากัด หากจำเป็นต้องเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงมีงู ขั้นแรกให้ระวังและสังเกตสิ่งรอบข้าง มองหางูเห่าก่อนที่จะเข้าไปในบริเวณนั้นอย่างมีสติและอย่าประมาท ประการที่ 2 หากคุณเห็นงูเห่า อย่าเข้าใกล้หรือรบกวนงู ให้สงบสติอารมณ์และถอยหลังช้าๆเว้นระยะห่างและไปยังจุดปลอดภัย ประการที่ 3 สวมชุดป้องกัน เช่นรองเท้าบูทและถุงมือเมื่อคุณต้องเข้าไปอยู่ในบริเวณที่อาจสังเกตเห็นงูได้ยาก อาการเมื่อถูกงูเห่ากัด อาการของร่างกายเมื่อถูกงูเห่ากัดอาจแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ของงูเห่าและปริมาณของพิษที่ได้รับเข้าไป อย่างไรก็ตามอาการที่พบบ่อยได้แก่ ปวดและบวมบริเวณที่ถูกกัด อาการชาและรู้สึกเสียวซ่าหรือมีเลือดออกบริเวณบาดแผล มองเห็นภาพซ้อน ปวดศีรษะ คลื่นไส้อาเจียน ท้องเสีย กล้ามเนื้ออ่อนแรง หายใจลำบาก อาการชักและอาจถึงขั้นโคม่า สิ่งที่ต้องทำหากคุณถูกงูเห่ากัด อยู่ในความสงบ การตื่นตระหนกมีแต่จะทำให้สถานการณ์แย่ลง ทำความสะอาดแผลที่ถูกกัดด้วยน้ำและสบู่ ใช้ผ้าพันแผลกดที่บริเวณที่ถูกกัด สิ่งนี้จะช่วยชะลอการแพร่กระจายของพิษ จากนั้นรีบไปพบแพทย์ทันที พยายามแจ้งข้อมูลของงูเพื่อให้แพทย์สามารถรักษาได้อย่างถูกต้อง หากคุณสามารถถ่ายภาพงูได้ นั่นจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการให้ข้อมูล หากคุณไม่สามารถถ่ายรูปได้ คุณสามารถลองอธิบายลักษณะให้แพทย์ฟัง เช่นรูปร่าง สี และลวดลายของงู สิ่งที่คนมักเข้าใจผิด อย่าพยายามดูดพิษออก สิ่งนี้จะไม่ช่วยและอาจทำให้สถานการณ์แย่ลง อย่าใช้สายรัด สิ่งนี้จะสร้างผลเสียมากกว่าผลดี เนื่องจากเป็นการตัดการไหลเวียนของเลือด จะทำให้เกิดความเสียหายของเนื้อเยื่อและอาจมีผลร้ายแรงจนต้องตัดอวัยวะทิ้งได้ อย่าดื่มแอลกอฮอล์หรือคาเฟอีน สารเหล่านี้สามารถเพิ่มการดูดซึมพิษเข้าสู่กระแสเลือด อย่าพยายามจับหรือฆ่างู เมื่องูหายไปแล้วการพยายามตามหาและจับมันจะทำให้คุณเสี่ยงต่อการถูกกัดอีกครั้ง การรักษาพิษจากงูเห่ากัด ยาที่ใช้รักษาคือยาแก้พิษ
Antivenom.
หรือเซรุ่มต้านพิษงู เป็นยาประเภทหนึ่งที่ทำจากพิษของงูเห่า แต่เซรุ่มต้านพิษงูก็อาจไม่ได้ผลเสมอไป หากคุณถูกงูเห่ากัด สิ่งสำคัญอย่ารักษาเองให้ไปพบแพทย์ทันทีขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้ เราหวังว่าคุณจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หากคุณมีคำถามใดๆ โปรดอย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นด้านล่าง และถ้าคุณชอบ โปรดกดไลค์ กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามรับชมวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร ขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ